ระยะยาวหุ้นไทย
ไหวไหมเนี่ย
ติดตามกันในคลิปครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fun
สวัสดีครับรายการที่ให้เรื่องเงินของคุณ
ครับ ไม่หลับไหลครับ ไปไหนเนี่ยเฮ้ย ไปไหน
ผมอยู่ไม่ได้ละ
ทำไมอะ
โหอยู่ไปก็มีแต่ขาดทุนจะอยู่ทำไมเนี่ย
อะไร ก็อยู่ก่อนฟังก่อน เข้าใจว่าลงทุนหุ้นแล้วมันขาดทุน นี่เรามาดูภาพนี้กันครับ
อ่ะ
ดูไหม
อ่ะดูก่อน
อ่ะ ดูภาพนี้ นี่ วางก่อน วางกล่องก่อน อ่ะ ดูภาพนี้กันครับ นี่นะครับ สมมติว่าถ้าเราลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกา ตลาดหุ้นจีน ตลาดหุ้นอินเดีย แล้วก็ตลาดหุ้นประเทศไทย ถ้าย้อนหลังกลับไปห้าปี เจ็บปวดเนาะ
โอ้โหดูดูกราฟสิครับ
<laughs> ประเทศไทยขาดทุนอยู่ประเทศเดียวเลยครับผม
อ่ะ
อ่ะ ทีนี้เนี่ย
งั้นงั้นผมจะอยู่ทำไมล่ะครับเนี่ย
อ่ะ หยิบกล่องขึ้นมาเลย อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
<laughs> ใจเย็นครับ
ใจเย็น ใจเย็น แต่เราต้องมาหาสาเหตุกันดิว่า อ้าว
ทำไมถึงเป็นแบบเนี้ยอ่า
เออ ทำไมแบบลงทุนห้าปีที่ผ่านมา ทำไมหุ้นไทยขาดทุนอยู่ประเทศเดียวเลย รู้ไหม มันมีสามสาเหตุด้วยกันครับ ข้อที่หนึ่งครับ ประเทศเราอ่ะ มันไม่มีบริษัทที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีเหมือนแบบ
มัน
Facebook
อ่า
Google Amazon Netflix อ่ะ
ก็ ซอนอ่า
มันไม่มีแบบนี้ถูกไหม
หรือ อาลีบาบาอะไรเป็นต้นนะฮะแล้วแต่
อ่าใช่ครับ ดังนั้นแต่บ้านเราอ่ะ มันมีแค่หุ้นแบบหุ้น old economy อ่ะ หุ้นที่แบบหุ้นแบบ
ล้าละคุณล้าหลังละเออ
เออ เนี่ย แล้วถามว่า Facebook เอ่ย Amazon Google Netflix อะไรพวกนี้คนแม่งใช้กันทั่วโลกถูกไหมฮะ
ถูกครับแล้วเหมือนเป็นหุ้นที่เป็นเขาเรียกนะเป็นหุ้นเทคโนโลยีนะครับมันก็มีอินโนเวชันใหม่ๆแล้วก็พัฒนาตัวเองไว้ได้ต่อต่อเนื่องนะครับ
อ่า ใช่ ใช่ ดังนั้นลองคิดภาพนะฮะ บริษัทพวกนี้มีรายได้ต่อปีหรือต่อเดือนหรือต่อวันอะมหาศาลขนาดไหนนะครับ แล้วเนี่ย แล้วทำไมคนถึงจะต้องไม่เอาเงินไปลงทุนใน
หุ้นเหล่านั้นอ่า
ประเทศเหล่านี้อ่า เพราะฉะนั้นนี่คืออย่างแรกว่าบ้านเราอ่ะไม่มีหุ้นเทคโนโลยีแบบอเมริกา
ครับ
แล้วจีนอินเดียทำไม เดี๋ยวอันนี้เราค่อยมาว่ากันว่าทำไมเนาะ
อ่า
จะไปอยู่ปะยังจะไปอยู่ปะ
เดี๋ยวผมรอคุณก่อนอีกนิดนึงครับ
<laughs> อ่ะงั้นรอก่อนฟังข้อสองก่อน
อ่ะข้อสองครับผม
เอาให้เจ็บปวดทีเดียว ข้อที่สองครับ มาดู จี ดี พี ดีกว่า
ครับ
จี ดี พี คืออะไร
จี ดี พี Gross Domestic Product นะครับผม
อ่ามันคืออะไร มันคือ
อ่ะมันคือผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาตินะครับมันก็คือบวก
เออ
C บวก I บวก
บวก I
G บวก X ลบ M นะครับก็คือเรื่องของ
อืม
consumer นะฮะการการกินของภาคประชาชนนะฮะใช้จ่ายนะ
อืม อืม การอุปโภคบริโภคไหม
อ่าถูกครับ
การกินเลยอ่ะ
การการอุปโภคบริโภคอ่าแล้วก็
<laughs> โอเค
investment นะฮะผมแล้วก็มีของ
อืม
government government ก็คือรัฐบาลใช้จ่ายในการอ่ะก่อสร้างทำ infrastructure ต่างๆนะครับผม
อืม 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 แล้วก็มี export ลบ import เนอะ
อ่าครับผม
อ่า ทีนี้ ประเทศไทยเทียบกับอเมริกา
อ่า
ย้อนหลังที่ผ่านมา
เพราะผมดูแล้ว จี ดี พี ก็ใกล้ๆกันนะฮะช่วงนี้
<laughs> ถ้าเท่ากันเลยเห็นปะประมาณ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์
แต่
เฮ้ยบ้านเราเป็นประเทศพัฒนาแล้วนะ
พัฒนาจริงเหรอ พัฒนามานานแล้วนะ
พัฒนามานานมากเลย
เออ
จริงๆแล้วไม่ใช่เนาะ จริงๆแล้วอย่างที่ต้องย้อนกลับไปดูข้อแรกนะครับ ประเทศเราอ่ะไม่มีแบบหุ้นเทคโนโลยีหรือบริษัทที่แบบขายของทั่วโลกเหมือนของอเมริกานะครับ
ใช่บ้านเรายังเป็นแบบอุตสาหกรรมแบบเก่าๆเนาะ
ดังนั้น เออใช่เพราะนั้น
ซื้อมาขายไป service อ่า
ถูก แล้วขนาดเศรษฐกิจของประเทศอเมริกามันใหญ่มากครับ เพราะฉะนั้น จี ดี พี จี ดี พี สองเปอร์เซ็นต์ ของเราเขาอ่ะมันถือว่ามันเยอะแล้ว
มันเยอะมากเลยนะฮะอ่าใช่
แต่ถ้าเทียบกับประเทศไทย จี ดี พี สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันถือว่าเศรษฐกิจมันแทบจะไม่โตเลยครับผมอ่ะแล้วทำไมจีนถึงทำไมจีนกับอินเดียมันถึงแบบดัชนีหุ้นถึงขึ้น คุณกลับไปดูย้อนหลังกลับไปดูนะครับว่า จี ดี พี ของจีนกับอินเดียมันอยู่ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โห
ครับ
คือมันสูงมากเลยนะครับ
ใช่ว่าผมเข้าใจว่าการใช้จ่ายในประเทศอะเยอะด้วยนะฮะอย่างอย่างที่อันนี้ผมอาจจะอย่างที่บอกอะมันอาจจะมีปัจจัยอื่นนะอาจจะมีเรื่องของเขาเรียกนะฐานของแรงงานเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับจำนวนประชากรเขาก็เยอะคุณลองคิดภาพนะว่าเขาขายของอย่างหนึ่งอ่ะหมายถึงของอย่างหนึ่งอ่ะขายให้คนในประเทศแค่คนในประเทศอ่ะก็มีกำลังซื้อเยอะขนาดไหนเทียบกับประเทศไทยที่มีประชากรประมาณหกสิบล้านคนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คุณขายของอย่างหนึ่งอ่ะคือคนซื้อมันก็มีเท่านี้ครับผม
อ่านึกออกครับของเขาเป็นร้อยเป็นพันล้านคนนะครับพวกจีนอินเดียใช่
อ่า ใช่ใช่ดังนั้นครับคุณดูแค่ตัวเลข จี ดี พี คุณก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าอเมริกาจะ จี ดี พี แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกับบ้านเราแต่บ้านเขามีหุ้นเทคโนโลยีนะครับจีนอินเดียนี่ไม่ต้องพูดเลยว่า จี ดี พี เขาระดับ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเขาเขามีประชากรประชากรที่เยอะมากครับผม
อ่าครับผม
อันดับหนึ่งกับอันดับสองของโลกเนาะสองข้อ
อ่าผมเดี๋ยวผม
เอาอีกไหมคนฟังไหวไหม
ไปแล้วครับ <laughs> โอเคโอเค
<laughs> ใจเย็น ใจเย็นเอาให้เจ็บปวดที่สุดข้อที่สามครับอันนี้ชีช้ำเลยอ่ะเออชีช้ำเลยประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุครับกำลังจะบอกว่าอะไรฮะสังคมผู้สูงอายุว่าคนสูงอายุส่วนมากก็จะไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยแล้ว
โอเคโอเค เจ็บแล้วชินไปเอง อ่าโอเคครับ ใช่ถูกครับ
อยากอยู่บ้านแล้วก็แบบไม่ค่อยออกไปเที่ยวไม่ค่อยออกแบบบริโภคอุปโภคบริโภคเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย
ถูก อ่าในในอย่างที่คุณบิ๊กบอกแหละเหมือนประเทศญี่ปุ่นเป็นต้นอ่า
เหมือนเหมือนประเทศอะไร เออ ถ้าคุณไปดู จี ดี พี ของประเทศญี่ปุ่นอ่ะ
ต่ำมากเลยนะ
ต่ำมากเลยนะ
ใช่เพราะว่าคนคนชราเขาเยอะไง
ใช่
แล้วอย่างหนึ่งพอคนชราเยอะเกิดอะไรขึ้นเลยมาแรงงานก็จะ
อืม ลดลงใช่ครับใช่ครับแต่ทีนี้มันก็มีข้อแตกต่างนะ
น้อยลงเป็นเงาตามตัวครับผม ครับ
บางคนชอบเอาแบบเอาประเทศเราไปเทียบกับประเทศญี่ปุ่นครับ
อ่าแต่จริงๆมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกันนะฮะ
<laughs> ทำไมถึงไม่เหมือน
ผมผมจะยกกระเป๋าแล้วนะฮะ
<laughs> ทำไมถึงไม่เหมือนใจเย็น
คือคนญี่ปุ่นเนี่ยรวยแล้วค่อยแก่ฮะ
อ่าแล้วบ้านเรา
แก่แล้วไม่รู้รวยหรือเปล่าด้วย
<laughs> ใช่อันนี้คือปัญหาใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
ปัญหาโครงสร้างทางประชากรนี่เป็นปัญหาใหญ่เลยครับประเทศเราอะครับสัดส่วนการออมยังน้อยมากครับในในคนที่เป็นวัยแรงงานนะครับ
อ่า
แล้วพอมีเขาเรียกว่าพออายุเยอะเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเงินเก็บเงินออมที่เอาไว้ใช้ยามเกษียณน้อยลงเข้าไปอีกครับ
ครับผม
ทีนี้เมื่อกี้อย่างที่โอ๊ตเกริ่นไว้นะครับว่าบ้านเราจำนวนแรงงานมันน้อยลงถูกไหมฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับต้องบอกงี้ว่า จี ดี พี บ้านเราอ่ะหลักๆมันขึ้นอยู่กับการอุปโภคบริโภคของคนในประเทศถูกไหมทีนี้ใครที่อุปโภคบริโภคเยอะสุดวัยไหน
ครับ ก็วัยแรงงาน
ก็วัยแรงงาน
อ่าวัยรุ่นนะฮะวัยแรงงานมีเงินจับจ่าย
ใช่ คุณทำงานคุณทำงานคุณก็อยากมีครอบครัวอยากซื้อบ้านอยากซื้อรถอยากซื้อของแพงๆ
ฮะของพวกนี้มันทำให้เงินมันโฟลว์ในระบบ
อยากไปเที่ยว ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณลองคิดภาพนะว่าถ้าเกิดวัยแรงงานมันลดลงอ่ะปริมาณเม็ดเงินที่มันไหลในระบบอ่ะมันก็จะน้อยลงถูกไหม
มันก็จะลดลงไปตามไปด้วยใช่ครับ
ไม่งั้นหมายความว่าเศรษฐกิจบ้านเรามันก็จะยิ่งโดนกับผลกระทบพวกนี้เล่นงานซ้ำเข้าไปอีกครับ นั่นคือสามข้อหลักๆที่ผมกำลังจะบอกว่า เอ้ยในระยะยาวอ่ะหุ้นไทยอ่ะมันไหวไหมอย่าพึ่งจะไปไหนเนี่ย
ฟังเท่านี้ผมก็ช้ำแล้วไม่ไหวแล้วฮะ
ช้ำแล้วเพราะนั้นเราจะไปลงทุนต่างประเทศละ
ครับผม
ไปเลย
ไปไม่ไม่ล้างไม่ล้าง
ไม่ห้าม <laughs> ไม่ห้ามไม่ใช่
ล้างล้างผมหน่อยสิล้างผมหน่อยสิ
<laughs> โอเคโอเคถามว่าอ่ะพอฟังจากตรงเนี้ยเพื่อนๆคงจะเห็นวิวแล้วว่าในระยะยาวถ้าเราจะลงทุนในหุ้นไทยอ่ะมันไหวไหมทีนี้ถามว่าอ่ะอย่างนี้เราต้องออกไปลงทุนหุ้นต่างประเทศตีตั๋วเครื่องบินไปเลยวะ
โอ้นี่ผมจองไว้แล้วนะ
เฮ้ยจองตั๋วเครื่องบิน
เปล่าจองรถบขส <laughs> จะออกตามชายแดน
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> คุณจะไปพม่าไปลาวเหรอไม่ใช่อย่างนั้น เดี๋ยวนี้เราไม่จำเป็นต้องแบบบินไปข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อไปลงทุนในต่างประเทศไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เราสามารถลงทุนหุ้นต่างประเทศโดยที่เราอยู่ในประเทศไทยก็ได้นะ
ทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้ดีหลักๆเดี๋ยวนี้มันมีสองวิธีวิธีแรกครับก็คือเราไปเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ครับแล้วเดี๋ยวนี้โบรกเกอร์มันก็จะมี
อ่ะ
service ว่าแบบให้เราไปฝากเงินหมายถึงว่าให้เราอะวางเงินเข้าไปใช่ไหมครับเขาก็จะเอาเงินเราไปลงทุนในต่างประเทศให้คือเราสามารถซื้อหุ้นรายตัวผ่านโบรกเกอร์ได้ด้วยครับ
อืมอย่างนี้ดีเลยนะครับดีดีครับดี
ดีป่ะ แต่ว่ามันต้องใช้เงินลงทุนสูงนิดนึงนะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างโบรกกสิกรเนี่ยคุณต้องมีเงินขั้นต่ำห้าแสนนะ
อ๋อเพื่อที่จะเปิดพอร์ตเพื่อจะลงทุนแบบนี้ได้อ่า
ใช่คือเหมือนว่าคุณต้องวางเงินขั้นต่ำไปก่อน
ครับผม
อ่าถ้าถ้าแบบคุณจะเริ่มซื้อขายหุ้นนะเพราะนั้นมันอาจจะต้องใช้จำนวนเงินเยอะนิดนึงครับ
มีวิธีถูกลงกว่านี้ไหมฮะ
มีครับผมวิธีที่สองคือลงทุนผ่านกองทุนรวมครับเดี๋ยวนี้มันมีกองทุนหุ้นแบบต่างประเทศแบบเพียบเลยฮะ
อ่า
แล้วหลายๆบลจเนี่ยเขาก็จะมีแบบ คือมันจะมีทั้งแบบเป็น global equity ครับคือลงทุนในหุ้นทั่วโลกหรือลงทุนแบบเป็น ยู เอส equity เป็น Japan equity เป็น India equity คือลงทุนในหุ้นของประเทศนั้นๆเลยอ่าใช่เพราะฉะนั้นคุณสามารถจัดพอร์ตแบบ
อ๋อคุณค่ะ customize ได้ด้วยอ่า
asset allocation ได้ด้วยนะว่าแบบ
อ่าน่าสนใจนะครับ
หุ้นไทยส่วนหนึ่งใช่ไหมแล้วหุ้นต่างประเทศอีกส่วนหนึ่งอ่า
อ่าเป็นต่างประเทศส่วนหนึ่งโอเค
แล้วคุณจะ weight แบบหุ้นไทยเยอะกว่าหรือหุ้นต่างประเทศเยอะกว่าเนี้ยก็อันนี้ตามใจคุณเลย
ก็อยู่ที่สภาพอยู่ในภาพ economic สภาพตลาดนะครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมอยากจะฝากไว้อย่างนี้นะครับว่าในระยะยาวอ่ะหุ้นไทยอาจจะอาจจะไม่ไหวเนาะถ้าเทียบกับต่างประเทศดังนั้นเราควรจะต้องมีการศึกษาการลงทุนในต่างประเทศเอาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นรายตัวผ่านโบรกเกอร์หรือจะลงทุนผ่านกองทุนรวมก็ได้เหมือนกันครับซึ่งกองทุนรวมคืออะไรเดี๋ยวก่อนใจเย็นขอพูดให้จบก่อน
อ้าวผมผมฟังแล้วผมจะเอาไปเก็บครับ
เอาไปอ๋อไม่ไม่ไปแล้ว
อ๋อไม่ไม่ไปแล้วอ๋อครับ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยววางก่อนวางก่อนเดี๋ยวหนักเดี๋ยวหนักอ่ะ นะครับถ้าคุณจะลงทุนผ่านกองทุนรวมเนี่ยกองทุนรวมคืออะไรผมมีลิงก์อยู่ด้านบนนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ
คร
คัรับขอบคุณครับ
บ